ความดัดจริตของผมเนี่ยในมุมของผมมันคือเรื่องของสังคมที่มันปากว่าตาขยิบคุณคุณพูดถึงแบบเวลา perception ที่เขามองคุณเข้ามาเมืองหลวงของโสเภณีโลกก็ไม่ได้มองคุณเป็นเมืองหลวงศาสนาพุทธศาสนาหรืออะไรเงี้ย Soft Power หาอะไรแม่งมึงอาทิตย์หนึ่งมึงเรียนวิชาวาดเขียนเรียนวิชาศิลปะชั่วโมงแล้วเราก็ไม่เข้าใจมันจริงๆ คือไอ้ความดัดจริตเนี่ย คือสำหรับในในมุมของผมก่อนเนาะความดัดจริตของผมเนี่ยในมุมของผมมันคือเรื่องของ สังคมที่มันปากว่าตาขยิบใช่ไหมอย่างผมดูข่าวเนี่ย ของคุณสรยุทธ์ใช่ไหม ที่แบบว่าเฮ้ยโอ้ขัดอ่างอาบอบนวดอะไรแบบโอ้โหคลีนสถานอาบอบนวดอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคือคือไอ้ไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราดำรงอยู่คือผมก็ไม่ได้บอกอาบอบนวดไม่ดีหรืออะไรนะไม่ไม่ได้ให้ความเห็นขนาดนั้น แต่เราเองเนี่ยเราก็จะบอกเฮ้ยโสเภณีเป็นสิ่งผิดกฎหมายในขณะศาสนาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันมันมีความทับซ้อนมีความย้อนแย้งมันมีความที่ปากว่าตาขยิบอ่ะคือคือเข้าใจไหม ในขณะที่คุณแบบเฮ้ยเวลาคุณคุณคุณพูดถึงแบบ ประเทศไทยเวลาเวลาเวลา perception ที่เขามองคุณเข้ามาคุณคืออะไร คุณเป็นเมืองหลวงของโสเภณีโลก ถูกไหมเขาไม่ได้มองคุณเป็นเมืองหลวงศาสนาพุทธศาสนาหรืออะไรเงี้ยคือผมคิดว่าจริงๆผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะคือไอ้ไอ้ไอ้สังคมปากว่ากาขยิบเนี่ยมันทำให้เราแก้ปัญหาไม่ตรงจุดถูกป่ะก็เอาผม ผมผมเป็นคนไม่เล่นการพนันนะแต่ผมเชียร์ให้มีคาสิโนถูกกฎหมาย หรือแม้กระทั่งการค้าประเวณีเนี่ยคุณควรจะทำให้ถูกกฎหมาย คุณเกอ้าวถ้าคุณทำถูกกฎหมายเช่นคุณทำเหมือนพวกอัมสเตอร์ดัมเหมือนพวกฮอลแลนด์อะไรพวกเนี้ย คือถามว่าถูกกฎหมายนั่นหมายถึงว่าโสเภณีเขาก็ได้เข้าระบบ ถูกไหมฮะเขาก็จะได้รับเรื่องของสวัสดิการในในในฐานะที่ เขาเป็นคนที่เสีย tax ให้กับประเทศนี้ ถูกไหมในแง่ของสิทธิ์ สิทธิ์ในทุกๆเรื่องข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 องความเป็นพลเมืองของโสเภณีเนี่ย ถูกไหมสิทธิ์ในการเข้าถึงการรักษาสิทธิ์ในใน ในอีกหลายๆเรื่องที่เขาจะต้องได้รับในฐานะพลเมืองที่เป็น sex worker อย่างเงี้ยผมคิดว่ามันมีหลายๆเรื่องที่เราไม่ ที่เราไอ้มันปากว่าตาขยิบว่าเฮ้ยเราเป็นเมืองพุทธประเทศเราหากะหรี่มันกันไม่เจอเลยตำรวจไปไหนก็ไม่เคยเจอกะหรี่อะไรเงี้ยมันโอ้โห come on คือ เขาจะ <laughs> คือไอ้อันเนี้ยผมว่าถ้าถามว่าเราก็ต้อง define ก่อนไอ้ดัดจริตมันคืออะไรผมว่ามันคือไอ้เนี่ยแหละมันคือไอ้ความที่เขาเรียกนะ ไอ้ความย้อนแย้งไอ้ความแบบปากว่าตาขยิบ แล้วมันแล้วผมคิดว่ามันอยู่ในทุกเลเวลของสังคมไทยด้วยนะ คุณแม่งโคตรจะ มีเซ็กบ้าบออะไรก็ไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่คุณก็จะมากดเราว่าเฮ้ยเราแม่งต้องผัวเดียวเมียเดียวอะไรเงี้ยคือมัน มัน come on อะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไหมคือเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันอยู่ในทุกๆระดับเนาะ คือคุณพูดง่ายๆว่าคุณแตะตรงไหนอ่ะมันก็เป็นเรื่องนี้มันมันอันนี้แค่แค่ยกตัวอย่างเนาะ ใช่ไหมคุณไป อะไรนะแบบอย่างบางทีอย่างเงี้ยแบบไอ้ไอ้ไอ้อะไรแม่งพูดเรื่อง Soft Power ผมแม่งโคตรเอียนเลยพูดเวลาพูด Soft Power เลย Soft Power หาอะไรแม่งมึงอาทิตย์หนึ่งมึงเรียนวิชาวาดเขียนเรียนวิชาศิลปะชั่วโมง ถูกไหมคือมันคือความฟลุก คือเราแล้วเราก็ไม่เข้าใจมันจริงๆหรอกว่า แล้วไอ้ Soft Power นี่มันไปสอดคล้องกับเขาเรียกนะ ไอ้ยุทธศาสตร์ประเทศยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันคือ คือผลสุดท้ายเราพูดลอยๆหมดอะแล้วเราก็แบบเอ้ยแม่งฮิตป่ะแม่งฮิตก็พูดไปคือ คือพูดจนบางทีเราเลิกโหไม่พูดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคือ คือเนี่ยสังคมมันดัดจริตคือมันมันมันคืออะไรเงี้ยแล้วคุณดูแต่วันนี้ Soft Power แม่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ ถูกป่ะมันก็ไม่มันก็ไม่มีละมันก็ไป ไปไปไปสิ่งอื่นอะไรเงี้ยคือผมคิดว่าอันนึงอ่ะ มันไอ ไอสังคมดัดจริตเนี่ยมันก็จะมาจากสังคมที่มันย้อนแย้ง แล้วผมคิดว่าถ้าเรามองลงไปลึกๆเนี่ยผลสุดท้ายอ่ะ ทุกวันนี้เราก็ไม่รู้นะว่ายุทธศาสตร์ประเทศของเราเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราอยากจะเดินไปทางไหนเราอยากตัวตนของประเทศไทยเราอยากจะเป็นอะไร คือจริงๆไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ประเทศของยี่สิบปีของคุณประยุทธ์นะคือไอ้ไอ้นั่นมันเป็นยุทธศาสตร์ความมั่นคงดีกว่า คือคือถ้าใครไปอ่านไอ้ไอ้ยุทธศาสตร์ประเทศยี่สิบปีของคุณประยุทธ์อ่ะอ่านไปเสร็จเนี่ยมันเก็ตอยู่คำเดียวคือทุกอย่างที่มึงทำนี่คือมันเป็นเรื่องความมั่นคงแต่ว่าไอ้ยุทธศาสตร์ที่ในเชิงของเศรษฐกิจเนี่ยเรายังไม่เห็นนะคือที่ ที่เขาเรียกนะที่มันจะไปรองรับกับคนที่เจนใหม่เกิดขึ้นในอนาคตอะไรเงี้ยเรายังไม่เห็นพลเมืองของเราจะไปยืนตรงไหนบนโลกใบนี้อะไร อันนี้เป็นอะไรที่มันสำคัญเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าเราก็จะเป็นสังสังคมดัดจริตของเรามันก็จะเป็นสังคมเขาเรียก สังคมประเดี่ยวประดาวอะ แม่งอะไรฮิตมากูก็เออกูว่าโอเคแต่ว่าระยะยาวเราไม่ค่อยมีเรารู้สึกว่าประเทศเราไม่ค่อยมีระยะยาว